ลุ้นนู่นนะ
เสียงเราเนี่ย
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว ฮะ หมดแล้วต่อยอย่างบูซูอ่ะ อึ๊บมาหนึ่งสอง ต่อย ชึบมาเขาต่อยแบบบูซู สี่สองที สองสองต่อย อัพมาดีสี่มา
46
ชึบมาสองซ้าย ชึบมาสองขวาสองที อึ๊บอึ๊บยกบังหน่อยอึ๊บแล้วทีมา อึ๊บต่อยไป ชึบจอกมา ชึบเตะบนสอง ชึบมาจอกไปซ้าย ชึบมาเตะซ้ายสาม หนึ่ง สอง สามหายใจก่อนมาต่อย อัพมาอัพฮุกตรงมา ฮึบฮุกตรงอีกรอบนึง ฮึบฮุกตรง เอาเวกไปทางซ้าย ซ้ายพี่ซ้ายพี่
ขวาซ้าย
ซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้ายพี่ ลืมไป ฮึบมาพี่ต้องก้มหนึ่งสอง พี่ก้มนะหนึ่งสองก้มไปทางนี้
ถึงว่าผลัก ดูมองดิ
หนึ่งสองก้มไปทางนี้ เวลาพี่ก้มไปอ่ะพี่ไปก้าวไปด้วยหนึ่งสองปึ๊บมันจะพอดีไหม หนึ่งสอง อึ๊บ กลับมาทางขวา
ไอ้หลินไปอยู่
อึ๊บ หมุนมานี่ก่อน ไปซ้าย
พอแล้วหัวหมุนไม่ได้
เตะสองที
เวียนหัว
สองเอาไปสามมา
ไป
สามยกบังซ้ายและทีขวาปึ๊บ อัพมาต่อย อึ๊บ30มัดมา ไปมา ต่อไป เชิบมาเข่าซ้ายแล้วศอกขวาอีกที
ฉากหลังสวยไหม
อัพมา
ฉากหลังสวยมาก
ทีมา เอาทีไปอีกที
มีไฟมีไฟ
ต่อยมา อึ๊บมาดิ หายใจก่อนหายใจก่อนแล้วไปข้างละ5 ทีนะ
สั้นชื่อเหมียว
เอาเตรียมตัว ไป มาเอา เอาแถมอีกข้างละ5 ทีเหมือนเดิม
โอเคครับ
เอาอีก5 ทีสุดท้ายข้างซ้ายไป
อยากไปเลยบ้าง
เอฟ ไปต้อง
เก็บข้าววันนี้พัก
อัพแขนไป เอาจอแขนหน่อยสวยๆอึ๊บมาเอา
มาถ่ายวิดีโอ
โอเค มาเลย.